สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Sparkling Kim Channel อีกแล้วนะครับ ขึ้นชื่อว่าการเลิกลามักจะมีน้ำตาและความเสียใจเสมอ ฉะนั้นก่อนตัดสินใจคิดทบทวนให้ดีก่อนนะครับ ก่อนที่จะตัดสินใจปล่อยมือ หรือบอกเลิกกับใคร ถามตัวเอง และหาคำตอบให้ได้ ว่าคุณอยากเลิกจริงๆไหม หรือแค่อารมณ์ชั่ววูบเท่านั้น เวลา คำพูด และความรู้สึกเมื่อเสียไปแล้ว คุณไม่มีทางจะได้กลับคืนมานะครับ ฉะนั้นวันนี้ Sparkling Kim เลยมีคำถามเอาไว้ให้ถามตัวเองก่อนที่จะปล่อยมือ จะมีอะไรบ้างลองฟังเลยครับ 1. มีแฟนแล้วทำให้ชีวิตดีขึ้นหรือไม่ ถามตัวเองครับว่าเมื่อคุณมีความรัก คุณเป็นคนที่ดีขึ้นหรือไม่ เพราะความรักที่ดีต้องช่วยเหลือเกื้อกูลกัน ผลักดันกันและกัน ทำให้อีกฝ่ายดีขึ้น 2. มีเป้าหมายหรือแผนร่วมกันในอนาคตไหม คุณได้พูดคุยและวางแผนในอนาคตร่วมกันหรือไม่ หรือคุณแค่คบกับเขาไปวันๆเท่านั้น 3. คุยกันหรือเปล่า ทุกวันนี้คุณกับเขาพูดคุยกันบ้างหรือเปล่าครับ คุณสนใจความรู้สึกของอีกฝ่ายหรือเปล่า 4. ที่เป็นอยู่แบบนี้มีความสุขไหม ถามตัวเองครับ ว่าคุณมีความสุขไหม กับการที่มีคนรักอยู่แบบนี้ การมีความรักทำให้คุณมีความสุขขึ้นหรือเปล่า หรือทุกๆวันมีแต่ความเสียใจ ความกังวล และความเครียด 5. ได้ปรับตัวเข้าหากันหรือเปล่า เมื่อคุณมีปัญหา คุณได้หันหน้าเข้าหากัน พูดคุยกับเขาถึงปัญหา และหาทางแก้ไขปัญหาร่วมกันหรือเปล่าครับ 6. ทำไมถึงอยากเลิก คำถามนี้สำคัญมากนะครับ ถามตัวเองดีๆ และหาคำตอบให้ได้ ทำไมคุณถึงอยากจะบอกเลิก คุณอยากเลิกจริงๆหรือแค่อยากประชดประชัน คิดให้ดีก่อนพูดนะครับ เพราะคำพูดเมื่อพูดไปแล้ว ส่งผลต่อจิตใจคนฟังเสมอ และคำพูดเมื่อพูดไปแล้ว ย่อมกลับมาแก้ไขไม่ได้นะครับ 7. ชีวิตจะดีขึ้นไหม ถ้าได้เลิก คำถามสุดท้ายนะครับ เมื่อคุณบอกเลิกกับเขา ชีวิตของคุณจะดีขึ้นหรือเปล่า คุณจะมีความสุขขึ้นหรือเปล่า แล้ว 7 คำถามเหล่านี้นั่นแหละครับ จะเป็นตัวช่วยคุณในการตัดสินใจก่อนที่คุณจะปล่อยมือกับใคร ลองคิดทบทวนให้ดีๆนะครับ เพราะเมื่อเราพูดหรือตัดสินใจอะไรไปแล้ว เรื่องบางเรื่องก็ไม่สามารถที่จะย้อนกลับมาแก้ไขมันได้ Sparkling Kim ก็ขอให้มีความสุขสมหวังกับความรักทุกท่านทุกคนนะครับ ขอบคุณข้อมูลดีๆจาก Campus-Star.com และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการผลิตคลิปดีๆต่อไป สำหรับวันนี้ลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ